นี้ไปกันที่การเมือง
มาการเมืองหน่อยไหม
เมื่อวานพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาประชุมกัน
ค่ะ
กำหนดท่าที
แก้รัฐธรรมนูญ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่ละ
หลังการประชุมก็ออกมาแถลงกันเยอะแยะเลยจุดยืนของฝ่ายค้านหนึ่ง
อืม
ต้อง ต้องผ่านร่างกฎหมายประชามติเสียก่อนจึงมาพิจารณาเรื่องร่างแก้รัฐธรรมนูญ
แก้รัฐธรรมนูญใช่
สอง ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญจะแก้กี่มาตราแก้กี่ประเด็น
ค่ะ
น่าสนใจแต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ เราอยากจะ ฟังมุมมองของตัวใหญ่เรียกว่าตัวใหญ่ก็แล้วกัน มองเกมแก้รัฐธรรมนูญซึ่งถูกจุดพลุโดยพลังประชารัฐก่อนเพื่อนเลยนะ
ค่ะ
อ่าโอเค
เขานำโด่งยื่นไปแล้วอืม
เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกหนึ่งพรรค ท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกมการแก้รัฐธรรมนูญนับจากนี้ ไปกันที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เสรีครับ
ครับครับครับคุณเสรีพิศุทธ์ครับเรียนถามนิดนึงเมื่อวานพรรคร่วมฝ่ายค้านประชุมกัน
ค่ะ
มีมติ จะผลักดันให้ผ่านร่างกฎหมายประชามติเสียก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญแล้วตรงนี้ทำไมอะไรอย่างไรครับ
แก้รัฐธรรมนูญ
เออทำไมจึงคิดว่าต้องผ่านร่างกฎหมาย
ประชามติก่อน
ประชามติเสียก่อนแล้วค่อยมานั่งแก้รัฐธรรมนูญกันครับ ที่มาของมัน
คือ คือความจริงอะผมผมว่าไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตกไป ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ
อ่า
แล้วก็มาเริ่มทำ กฎหมายประชามติกัน
ครับ
นะแล้วก็ทำมา ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะ
ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วปรากฏว่าสว นะ ไม่เข้าร่วมประชุม
ครับ
ไม่ใช่ไม่เข้าร่วมประชุมออกจากห้องประชุมไปจนจนนับองค์ประชุมไม่ครบนะครับ
ครับอืม
ก็เลยเลยค้างอยู่
อ๋อ
เมื่อค้างอยู่เนี่ยนะพอเปิดสภามาใหม่เนี่ย เอาละพลังประชารัฐโดย นายไพบูลย์
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
อ่ะ
ก็ก็ก็มาเริ่มเสนอใหม่
ครับ
นะครับ
อืม
พอเริ่มเสนอใหม่เนี่ย พรรคฝ่ายค้านก็เลย ต้องคิดว่าเอ๊ะเมื่อคุณเสนอใหม่แล้วจะปล่อยให้คุณเสนอฝ่ายเดียวมันมันคงจะไม่ชอบไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านก็ก็ต้อง เสนอเข้าไปด้วยนะ
ครับ
เพื่อเปรียบเทียบกันทั้งที่เราก็รู้ว่า
อืม
พรรค พลังพรรครัฐบาลหรือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มีเสียงมากกว่า แต่
ครับ
ผมเองหรือพรรคฝ่ายค้านก็ไม่แน่ใจว่า พรรคภูมิใจไทยก็ดีพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคชาติไทย นะ ที่ร่วมกับรัฐบาลจะเห็นด้วยกับมติของพลังประชารัฐหรือเปล่า
ครับ
นะฮะไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องยื่นเข้าไปประกบด้วยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามก็ยังอยากเห็นว่าทำอะไรเนี่ยนะฮะ ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ
นะไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองพรรคตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้มีอำนาจมีอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะได้อำนาจโดยไม่สุจริตเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
มันไม่มีประโยชน์หรอก
โอเคเข้าใจ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
นะครับมันต้องให้ประชาชนยอมรับด้วยนะครับ
ครับ
นะไม่ใช่เป็นการฉวยโอกาสอย่างนี้นะ
โอเค
นั้นถ้าอยากจะแก้ใหม่นะ
ค่ะ
แก้ใหม่ก็อยากให้ประชามติ มันผ่านไปซะก่อนแล้วดำเนินการตามตามขั้นตอนนะฮะ
โอเค โอเค
มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะ
โอเคโอเคคุณเสรีพิศุทธ์ครับถามจุดยืนหรือมุมมองของฝ่ายค้านนิดนึงนะครับที่อยากจะผลักดันให้ผ่านร่างกฎหมายประชามติไปเสียก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาร่างกฎหมายแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มันมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร มันได้มันเสียกันอย่างไรในเกมแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ครับเรื่องร่างกฎหมายประชามติฮะ
คือเราต้องการให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับใหม่ที่เราจะแก้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นความเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันไม่ถูกต้องเป็นธรรมนะจัดทำโดยคสชนะฮะแล้วก็ไปควบคุมนะการออกเสียงลงประชามตินะฮะ ไม่ดำเนินการตามนู่นนู่นอะไรต่างๆเลยนะ ไอ้ที่ว่าจะต้องส่งร่างรัฐธรรมนูญไปให้คนพิจารณานะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่า สองสี่สิบล้านคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ ผมเองไม่เคยได้รับเลยทุกคนในพรรคผมก็ไม่เคยได้รับนะก็เพียงแต่ออกแล้วก็ไม่ส่งให้เขาอ่านกันนะฮะที่ประชาชนทั่วไปก็ไปหลอกเขาว่าดี เอาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขทีหลังอย่างเงี้ยนะฮะชาวบ้านก็ดูนะ
ค่ะ
ก็โอเคอยากจะ ให้มีรัฐธรรมนูญจะได้เลือกตั้งทีก็ลงประชามติกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็จำเป็นต้องแก้ไขทีนี้มาถึงเรื่องกฎหมายประชามตินะฮะ หลักก็คือต้องการให้ มีผู้ที่ร่างเนี่ยนะ นะ มีความเป็นธรรมมากกว่านี้ไม่ใช่ร่างโดยคสชหรือร่างโดยพรรครัฐบาลนะฮะ นะแล้วตอนนี้ก็ดำเนินการ นะมาใกล้จะจบแล้วล่ะถึงมาตราห้าสิบสามแล้วนะครับ นะแล้วพอจบแล้วนะนะก็มาตั้งสสรนะผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับ
ค่ะ
นะเราเราก็เห็นว่าโอเคถึงแม้ นะจะมัน <laughs> มันจะไม่ จะมีปัญหาบ้างแต่ก็ยังดีกว่านะฮะ นะเพราะประชาชนจะได้มีส่วนในการแก้ไขตัวเอง
อ๋อ
อ๋อนี่
อ๋อครับ
ถูกไหมฮะ
ช่างค่ะ
ครับครับผมจับประเด็นอย่างนี้ครับผมจับประเด็นก็คือที่เราอยากจะผลักดันกฎหมายประชามติให้ออกมาเสียก่อนก็เพราะว่าเรามีธงที่จะเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกนำไปสู่การตั้งสสรซึ่งมันจะเกี่ยวร้อยกับการเรื่องทำ
แก้ทั้งฉบับ
ครับ
ประชามติไปถามประชาชน
ทำประชามติก่อน
ครับ
ว่าโอเคไหมถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องนะ
อ๋อมันไปเชื่อมโยงกับตอนนั้นโอเคเข้าใจแล้วทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ครับก็คือเอ่อเมื่อสักครู่คุณเสรีพิศุทธ์บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับมันถูกจุดพลุโดยคนของพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
เป็นการเสนอแก้เป็นรายมาตราโดยเฉพาะประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันคุณเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าเมื่อมองไปที่พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เขาคิดอย่างไรเขาคิดเหมือนกับทางพลังประชารัฐหรือไม่ ดังนั้นคุณเสรีพิศุทธ์ วิเคราะห์เกมแก้รัฐธรรมนูญของพลังประชารัฐอย่างไรครับ
คืออันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เห็นชัดเจนอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว
อืม
ไม่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
ครับ
นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าคุณไพบูลย์ออกมาแถลงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะแก้ไข เอาเอาเอาที่เห็นชัดชัดๆที่เกี่ยวข้องนะฮะกับทุกพรรคการเมืองนะฮะ
อืมอืม
ค่ะ
เช่นจะเปลี่ยนบัตรเลือกตั้งจากใบเดียวเป็นสองใบ
ค่ะ
ห้า
นะครับ
ห้า
จะให้มีสสเขตนะสสห้าร้อยคนเหมือนเดิมจะ
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนจากสสเขตสามร้อยห้าสิบเหลือ
แต่แบ่ง
อืม
กลายมากขึ้นสี่ร้อย
ค่ะ
อืม
แล้วบัญชีรายชื่อนะฮะจากหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเนี่ย
หนึ่งร้อยอืม ค่ะ
ครับ
แล้วยังต้องสมัครนะ พรรคจะต้องส่งสมัครอย่างน้อยต้องร้อยเขตขึ้นไป
อ๋อครับ
นะฮะ ถึงจะมีสิทธิ์นะฮะแล้วก็คะแนนที่พรรค ได้รับเลือกต่างๆได้รับการเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับ
ต้อง ขั้นต่ำต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ลงคะแนน
ครับอืม
นั้น ดูแค่นี้เราก็เห็นเออแล้วยังมีเพิ่มเติมด้วยแต่ไม่แตะอำนาจสวดูสิ
ครับ
อ่า
ครับ ตรงนี้เราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า
อืม
พรรคพลังประชารัฐต้องการตัดพรรคเล็กพรรคน้อยออกไป
อืมอืมอ๋อ
เช่นพรรคหนึ่งคนสองคนสามคนห้าคน
ค่ะ
นะไม่รู้จะรวมถึงพรรคสิบคนที่ถูกโกงแล้วอย่างผมด้วยเปล่านะครับ
อ๋อครับครับ
ก็แล้วแล้วแต่นะฮะแต่เห็นไหม
ครับ
ถ้าอยากจะแก้ทำไมทำไมไม่แตะสวเรานะฮะ
อืมโอเค
สวมาเลือกนายกทำไม
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
คุณอยากจะทำก็ทำไป
ครับ
ที่ในการที่กำหนด ในลักษณะเช่นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ นะก็คงจะเห็นว่าถ้าเห็นจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะถ้าเอาสามร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปหรือยังใช้บัตรใบเดียวเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวจะเหมือนกับเพื่อไทย
อืม
ครั้งที่แล้วซึ่งได้สองเขตก็จริงแต่ว่าปฏิริษี
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
นะผู้ใหญ่ใน
เลย
ไม่ได้
พรรคอะไรต่างๆไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วพลังประชารัฐเมื่อบริหารประเทศมาสองปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ใช้เงินของพี่น้องประชาชนไปทำประชานิยม
อืมอืมอืมโอเค
มากมายมหาศาลเป็นประเทศนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็คิดว่าตัวเองจะมีเสียงมากแล้วนะฮะ
โอเค ครับ อืม
และประกอบกับการเลือกตั้งซ่อมทุกพื้นที่ พลังประชารัฐชนะหมด
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เกิดความมั่นใจเกิดความฮึกเหิมว่า
ครับ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะต้องได้สสเขตมากขึ้น
ครับ
ถ้าได้สสเขตมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนเพื่อไทย
ครับ
นะคุณประยุทธ์ก็ดีคุณประวิตรคุณอนุพงศ์ก็จะไม่ได้ไม่ได้เข้าสภาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็จำเป็นจะต้อง
เพราะว่าเพราะว่าจะไม่ได้ปฏิริษีอ่าอ่
อืม
ใช่จะเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะฮะ
าโอเค โอเค โอเค
นะครับนะโดยคิดอย่างเงี้ยนะ
โอเค ครับ
คิดเพื่อตัวเอง
โอเค
ใช่ไหมฮะไม่ได้คิดเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเลยนะฮะ
ทีนี้ ครับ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 คำถามต่อไปก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ย เออ ลอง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 อ่านเกมหรืออ่านทางของภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์สิครับว่าเขาโอเคด้วยไหม
เอาด้วยไหมอืม
เอาด้วยไหมกับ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 ประเด็นนี้กับประเด็นนี้ของพลังประชา
เออ
อ่ะ
รัฐ
คือว่าผมก็ไม่มีโอกาสคุยกับคุณอนุทินหรือคุณจรินนะฮะ เราไม่มีโอกาสคุยกันแล้วเพราะว่า
ฮะ
ในพื้นฐานนั้นนะ ตั้งแต่เลือกตั้งครั้งที่แล้วผมบอกให้สองพรรคเนี่ยมาอยู่กับ มาอยู่กับทางฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะนะ
ฮะฮะฮะ
แล้วผมได้รับฉันทานุมัติจากพรรคเพื่อไทยให้คุณให้พูดไปเลย
ฮะ
ว่าให้คุณอนุทินเป็นนายก
ฮะ
ให้คุณชวนเป็นประธานสภา
ฮะ
แล้วผมยังแถมสสผมเนี่ยให้ประชาธิปัตย์ไปอีกจะได้มีรัฐมนตรีเพิ่มขึ้น
ฮะ ฮะ ฮะ
อืม
นะก็เหมือนกันก็คุณชวนก็เป็นประธานสภาเหมือนเดิมใช่ไหมรัฐมนตรีก็มากขึ้น
อืม ฮะ ฮะ
คุณอนุทินจากรองนายกเป็นนายก
ฮะ
ไอ้พวกนี้ไม่เอานะฮะไปสนับสนุนเผด็จการ
โอ้ตอนฟอร์มครมแข่งกันอ่า
อืม
อ่า พวกนี้ไม่เอาไปสนับสนุนเผด็จการ
อืม
ค่ะ
แล้วผมเป็นคนไม่เอาเผด็จการอยู่แล้วใช่ไหม
อืม โอเค
อืม
โอเค
เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยได้คุยกับ
โอเคไม่ค่อยได้คุย
จุรินทร์คุณอนุทิน
โอเค
หรอกนะครับนะ
โอเคแต่พอจะวิเคราะห์แต่พอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าสองพรรคร่วมรัฐบาลสองพรรคนั้นเอ่อ เขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรพอจะวิเคราะห์ออกไหมฮะ
ผมผมก็วิเคราะห์ไป อย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
แบบไม่มีข้อมูลแล้วก็แบบว่า
โอเค
ไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ
โอเคโอเค
ผมเชื่อว่า ผมผมเชื่อว่าทาง สองพรรคเนี่ยนะฮะ เขาน่าจะไม่เห็นด้วยนะฮะ
น่าจะไม่เห็นด้วย
เพราะว่า อ่าเพราะว่าเขาอาจจะเสียประโยชน์นะฮะ
อืมอืม
อาจจะเสียประโยชน์คงจะไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาตั้งท่ายังไงนะฮะ
อืม โอเคครับครับครับ
ดูนะฮะแล้วก็คงจะต้องไปฟังดูหรือเขาจะยื่นเข้ามาใหม่แต่ไม่ได้ข่าวว่าจะยื่นนะฮะ
โอเค โอเค โอเคครับครับครับทีนี้ย้อนกลับมาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านทราบมาว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเองก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับบัตรสองใบและฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับบัตร
ครับ
สองใบนะฮะจริงไหมฮะ
สองใบ
ครับ
ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านก็แบ่งเป็นสองฝ่ายเช่นกันเรื่องบัตรใบเดียวหรือสองใบ
ก็จริงครับเมื่อวานผมก็ส่ง คุณวิรัตวรสุรินทร์รองหัวหน้าพรรคไปประชุมเรื่องพรรคฝ่ายค้าน
ฮะ ฮะ
แทนนะเพราะผมภารกิจในการบริหารพรรคมันเยอะนะฮะ
ฮะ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 
ก็ส่งไปร่วมประชุมแทนก็เห็นว่าพรรคพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะคราวที่แล้วโดนลักษณะอย่างนี้นะผู้ใหญ่ในพรรคไม่ได้เข้าเลยเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
นะก็ก็ ก็อยากจะปรับเปลี่ยนไปสองใบแบบที่
ฮะ
เดิมที่ตัวเองชนะการเลือกตั้งมาก่อนนะ
โอเคครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ส่วนพรรค ผมก็ดีกับพรรคก้าวหน้าก็พรรคก้าวไกลก็ดีนะฮะ
ครับ
ก็ คือไหนๆ จะเปลี่ยนแล้วมันต้องเปลี่ยนให้ดี
ห้า
ใช่ไหม
ห้า
ไม่ใช่จะมาเปลี่ยนเพื่อเอารัดเอาเปรียบกันอะไรต่างๆก็ พูดตรงๆก็ไม่ได้เห็นด้วยนะฮะ
โอเค
อ๋อไม่เห็นด้วยกับบัตร
นะ
ชัดเจน
ไม่
สองใบ
และ
เห็นด้วย
อืม
ในฝ่ายค้านเองก็แบ่งเป็นสองฝ่ายโอเค
ก็ก็อยาก ก็อยากจะให้ พิจารณาไอ้กฎหมายประชามติให้เสร็จซะก่อนนั่งรอให้เห็นให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญไป
ห้า โอเค ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ
ดังนั้นดังนั้นมติฝ่ายค้านเมื่อวานก็คือพรรคเพื่อไทยจะนำร่องยื่นแก้รายมาตรารัฐธรรมนูญไปก่อนส่วนส่วนพรรคฝ่ายค้านพรรคไหนเห็นด้วยกับร่างไหนไม่เห็นด้วยกับร่างไหนก็ตามอัธยาศัยก็มาเข้าชื่อร่วมกันภายหลังถูกไหมฮะ
ครับ ครับคือคือตอนนี้ก็
โอเค
ก็เมื่อยื่นกันเข้าไปเรา
โอเค
คือผมไม่ได้พรรคเสรีรวมไทยไม่ไม่ได้ยื่นนะฮะ
โอเค
ว่าเราแค่สิบเสียงใช่ไหมฮะแล้วก็จะไปอภิปรายกันในสภานะฮะส่วนการจะลงมติให้เป็นยังไงนะฮะ
ครับ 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 ครับ
จะเอา เหมือนพลังประชารัฐเป๊ะหรือเอาเพื่อเอาเพื่อไทยหรือยังไงอย่างเงี้ยนะก็
โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
ระหว่างนั้นนะฮะ
โอเค
เราสามารถนะประชุมสสในพรรคกันได้
โอเค โอเค
เพื่อมีมติผมไม่อยากพูดไปในวันนี้ด้วยตัวคนเดียวนะฮะ
โอเคได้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 
นะ
รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง
อืมเดี๋ยวน่าจะต้องมีคุยกันอีกรอบใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับครับ
เอาละครับเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเสรีพิศุทธ์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับครับได้ครับขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
พักสักครู่ครับ